I'm Philippe van Laethem. <laughs> My name is from Belgium, it's a Dutch name. And I live in Thailand for 32 years and I created Expertasia Bully Camp. คือผมมันเกิดอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะครับจนมาประเทศไทย 32 ปีครับผม คือผมมาเจออเมริกันบูลลี่ก็เริ่มทำฟาร์มที่มีอเมริกันบูลลี่ทุกไซส์อันนี้ก็เป็นไมโคร มี pocket standard XL กับ XXL ครับผม รวมหมดตัวนี้ เป็นฟาร์มใหญ่ครับ มี 70 กว่าตัวนะครับ ที่จำเป็นสำหรับผมนะครับ ทุกคนทุกอย่างต้องสะอาด ต้องทำความสะอาดสองรอบครับ เช้าเย็นนะครับสำหรับพนักงานที่นี่นะครับ เรารับ4คนดูแลฟาร์มครับ คือเขาได้มีโอกาส เป็น training ครับผมจากอาจารย์ครับ เพื่อสร้างอนาคตด้วยครับผม เรื่องวัคซีนนะครับ ให้สัตวแพทย์มาทำครับเพราะว่าก็มี license ของเขาที่เป็นอย.ครับของฟาร์มครับ ที่จำเป็นด้วยคืออาหารที่เราใช้นะครับ ถ้าอยากให้มีมาสมบูรณ์ เราต้องใช้อาหารที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ แต่เรามาใช้ GM Turbo ครับ เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับอเมริกันบูลลี่หรือพันธุ์อื่นด้วยครับ เรื่องสายพันธุ์นะครับ ผมมัน บางตัวผมมันลงทุน 800,000 บาท ถึงเอามาจากต่างประเทศครับ ผมเลือก Muscle Stone Bully 3ตัว No Nonsense แชมป์จากฮอลแลนด์1ตัว กับ Myland Kennel 1ตัวมาจากสหรัฐ จะผมมันดีใจนะครับ เพราะว่า เป็นฝรั่งที่มีอเมริกันบูลลี่แคมป์นะครับ ที่รับถ้วยรางวัลจากมือ สมเด็จพระเทพมา3ถ้วยนะครับ คือเราดีใจมากเลยครับ แคมป์ของเรานะครับ Expertasia Bully Camp ครับ อยู่ที่เชียงใหม่ครับ อยู่นอกเวียงสักประมาณ 24 กิโลครับผม อยู่หลังมอมิโจครับผม ที่กว้าง1 ไร่ครึ่งนะครับ เกิดใครสนใจมายินดีต้อนรับนะครับ คือมาดูบุรีของเราครับ